อ มาแล้วคิมมอนในที่สุดคิมมอนก็ว่างแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วคิมมอนมาแล้วเฮ้ย หล่อจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะหนูเป็นโมกิของพี่คิมนะคะ อะคืออะคือ
นี่ผมจอดรถเลยนะ ผมจอดรถคุยเลยนะผมจริงจังแค่ไหน
อุ้ยคิม มอนมาก น่ารักมากเลย จอดรถที่ไหนอะตำรวจจะมา
ผมจอดรถคุยเลยนะ ฮะ จอดรถเฉยๆนี่แหละแป๊บเดียว
อ๋อโอเค เมื่อกี้จอดรถบนทางด่วนเหรอคิม
ไม่ใช่จอดรถข้างทางกำลังจะขึ้นทางด่วนแล้ว
เนี่ย คิมมอนพอใส่ฟิลเตอร์อะตอนนี้ไม่รู้เป็นไรไอจีอะมันทำให้หน้าซูมอะแล้วหน้าตอนนี้เหลือแค่จมูกกับปากของเธอ
อ๋อเหรอ อ่ะงั้นเอาออกเอาออกเอาออกเอ๊ะเอ๊ะอ่าไม่ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม
อืม เอาออกเออเออโอ๊ยเอาออกหรือไม่เอาออกก็หล่อเหมือนเดิมคิมมอนกลัวอะไรดูดิหล่อมากหล่อโบตายควายล้ม
โอเค
หล่ออยู่แปลว่า
ไปแล้วขับรถต่อแล้ว
เอ้า
มา แค่นี้แหละ
โอเค ฝากบอกคิดถึงทุกคนด้วยไม่แค่เอา